เพื่อนๆมาดูรถบ้านกัน ภายในรถบ้านเวลาเราเก็บของไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะรกขนาดไหนและมันจะเป็นยังไงเนาะเราเคย
Guys.
Hi guys, today we're going in a trip.
โอเค พูดภาษาไทย สวัสดี
And there's and there's what I car looks when we go in the trip.
ไปไหน
Do you see how fat our car is?
โอเค ขึ้นรถเลย
It's so much
อยู่หมดอืม
reason.
อืม
It's my car is the car is not actually fat. It's just
Iluli Marita Aaltonen.
big.
ไปไปขึ้นรถเลย
Stop! You're ruining my video, my this is
พูดอะไร อือฮึไปฮะ
Moi moi kana mene taloon.
อื ม นู่นตูลี่เห็นไก่
Älä kengää nopeasti.
No joo, missä mun kengät
อืมตอนนี้เราไปยังไม่ถึงไหนคะทุกคนขับมาได้หนึ่งกิโลนะคะ
Piiloon?
อยู่ในตู้ลูกแก้งัด อยู่ในตู้ พี่เพลงเอาให้ไป
เอาแม่ไว้ไหนอะ
อยู่ข้างล่างไงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเออ ตอนนี้พ่อตูลี่จะแวะไปเติมแก๊สนะคะ เพราะว่ารถนี้ใช้ถังแก๊สนะคะ แล้วก็พี่เพลงจะไปซื้ออ่าไหมพรมนะคะ เพื่อมาถักในระหว่างที่น้องเดินทางนะคะ ทุกคน เอามาถักถุงมือถุงเท้าแล้วก็หมวกก็ว่าไปนะคะ
Baby.
เห็นอะไรลูก
ขนม
<coughs> ถามหาแต่ขนม
Kato, sun prinsessa tulee.
ได้สีอะไรมา
สีดำ
สีดำ
กับน้ำตาล
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคนคุณแม่ก็จะทำคลิปแยกออกมานะคะเป็นคลิปการใช้ชีวิตในรถบ้านของเราแล้วก็มาดูกันค่ะว่าเวลาที่เราจัดของเสื้อผงเสื้อผ้าใส่ทริปรถบ้านแล้วเนี่ยสภาพรถภายในจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ตายแล้ว <laughs> นกเป่าทั้งคืนแน่นอนวันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เวลาห้าโมงกับอีกสิบนาทีนะคะ พ่อตูลี่กับน้องตูลี่ยังไม่ออกมายังไม่ออกมาค่ะทุกคน แล้วก็คือตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วแหละ เราจะนี่เราจอดรถข้างๆแหล่งช้อปปิ้งเมื่อกี้เหลืองๆเนาะเราจะไปจอดรถพี่เพลงพี่เพลงพักก่อนลูกพักก่อนดูดูใบดูอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวแม่ทำคลิปก่อน เราจะไปจอดรถด้านหลังนะคะ ซึ่งด้านหลังนั้นเป็นแคมป์นะคะ เป็นแคมป์สำหรับรถบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ เมื่อกี้เราขับไปดูแล้วมีประมาณ สามสี่ คันที่จอดอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันฤดูหนาวมันไม่ค่อยบูมนะคะช่วงฤดูร้อนมันจะอ่าบูมมากๆนะเดี๋ยวเราจะไปจอดตรงนั้นซึ่งเราเสียค่าบริการเรียบร้อยแล้วคืนละยี่สิบยูโรนะคะแล้วก็น่าจะรวมกับพวกซาวนงซาวน่าด้วยวันนี้เราอาจจะจิบไวน์เข้าซาวน่านะกับพ่อน้องตูลี่สักหน่อยนะคะให้เด็กๆเขา ได้หลับได้นอนกันข้างบนกันก่อนนะคะคอยดูว่าวันนี้เราจะ ตารางเวลาเราจะเป็นยังไงวันนี้เราไม่รีบค่ะทุกคนเราขับมาสามชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงนะเราขับไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า แผนการเที่ยวของเราเนี่ยมันไม่เราไม่ได้จองโรงแรมแล้วก็เราไม่ได้ booking อะไรไว้ก็คือเราขับรถไปเรื่อยๆค่ำไหนก็นอนนั้นเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ strict เรื่องเวลาว่าต้องขับให้ได้ระยะทางเท่าไหร่นะคะก็ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเนาะนะ อ่ะดูพี่เพลงเก็บของเข้าตู้เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูรถบ้านกันภายในรถบ้านเวลาเราเก็บของไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะ รกขนาดไหนและมันจะเป็นยังไงเนาะเราเคยรีวิวรถบ้านแต่เป็นรถบ้านเปล่านะคะตอนที่เราซื้อมาแล้วก็ซื้อของเข้าเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆไปดูกันว่าหลังจากที่เราเอาของเข้าเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะออกทริปออกเดินทางนั้นของมันเยอะขนาดไหนนะคะสำหรับสี่คนนะครอบครัวเรานะไปกันเลย หิวข้าวแล้วอะอย่างแรกเลยนะคะทุกคนก็จ๊อกกระแจ๊กจักอะไรก็ไม่รู้เนาะหน้ารถนะคะก็แม่ซื้อดอกไม้ปลอมมาประดงประดับให้มันดูมีสีสันสักนิดนึงนะคะเลี้ยวมาทางนี้พี่เพลงเก็บของในลูกเอ้ยแม่ทำคลิปแล้วนะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนแจ็คเก็ตนะคะหมวกหมึกอะไร ของเพราะว่าฤดูหนาวนี่เราจำเป็นมากๆทุกคนนะหมวก แล้วก็ อ่าถุงมือถุงเท้ารองเท้าฤดูหนาวต้องมีให้พร้อมนะคะนี่ไก่เอาไปไว้ไหนลูกไก่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของน้องตูลี่ซะส่วนใหญ่แล้วก็ของพี่เพลงด้านหลังนะคะก็ อุปกรณ์ในการ อุปกรณ์เสริมระหว่างเดินทางสำหรับเด็กๆก็มีแท็บเล็ตนะคะแล้วก็มีกงมีเกมเล็กๆน้อยๆที่พ่อตูลี่ซื้อมานะแล้วก็เครื่องครัวเรานะคะ มีเครื่องครัว อ่ะพี่เพลงเปิดดูก่อนว่าข้างในพอเวลาเราใส่ของไปแล้วมันเป็นยังไงมันมืดเนาะ เปิดไฟหน่อยเพลง ตรงนี้ก็จะเป็นกระปุกน้ำมีมะมงมาม่ามีอาหารนะคะ
เปิดไฟตรงไหนอะ
เรียบร้อยนะเนี่ยก็คือ สำหรับเดินทางเนาะแล้วทีเนี้ยตู้เย็นแต่ก่อนเวลาแม่ทำรีวิวก็คือ อ่ามันจะว่างดูตอนนี้ค่ะทุกคนจักอะไรนะคะมีอะไรก็ใส่เข้าไป มีเนื้อมงเนื้อหมูมีกะเพรา มีเส้นสปาเกตตี้มีข้าวสวยที่คุณแม่ อ่าหุงเรียบร้อยมาจากบ้านมีสลงมีสลัดมีผัก น้ำผลไม้มีนมมีน้ำสลัดมีน้ำจิ้มต่างๆมีไวน์ของแม่มีน้ำมันพงน้ำมันพืชนูเทลล่าอ้อ หมดเดี๋ยวข้างบน เอ้าไหนน้ำพริกแม่ล่ะนู่น น้ำพริกแม่ น้ำพริก เอ่อ แมงดานะคะ ทุกคนแช่เย็นไว้นะคะ นี่แหละของอร่อยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูจานชามบ้างทุกคน แก๊สตอนนั้นเมื่อเช้าแม่ใช้ไปแล้วสำหรับอุ่นกะเพราแล้วก็อุ่นข้าว นี่ก็จะเป็นช้อนนะคะ ช้อนมีดส้อมตะกงตะเกียบสำหรับสี่คนเนาะเราก็เตรียมมาแค่สี่คนเพราะเราจะไม่เอามาเยอะกว่านี้นะคะ จานชามแก้วนะคะ ที่ชงกาแฟถาดนะ แล้วก็ ปิดก่อนนะปิดก่อนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อไหกะละมัง กาต้มน้ำร้อนกาชงกาแฟนะคะ ก็นะคะก็จะอยู่ในลักษณะนี้ จานชามที่เราใช้แล้วนะคะ คุณแม่ยังไม่มีเวลาล้างเนาะเราก็เก็บลงอ่างไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้ว่างๆตอนเย็นเดี๋ยวจะมาล้างกันนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ เตียงนอน ซึ่งน้องตูลี่ก็ขึ้นไปเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นอุปกรณ์ในการนอนตอนกลางคืนของพวกเรานะคะ ห้องน้ำเราก็ยังไม่ได้เอาของมาวางไว้นะคะ ทุกคน ซึ่งของอาบน้ำเวลาเราวางขวดแชมพูขวดครีมอาบน้ำเนี่ย เวลาเราขับรถเนี่ยเราต้องเก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อย เพราะว่าเนื่องจากเวลารถมันขับ มันตีโค้งแรงอย่างเงี้ยของมันก็กระเด็นออกมานะคะ ซึ่งมัน มันไม่ มันไม่โอเคนะคะ เราจะต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเหมือน ตู้ข้างในนะคะ มืดตึ๊บกระโปรงกระเป๋าเต็มนะคะ กระโปรงกระเป๋าเต็มแล้วก็ อีกตู้หนึ่งข้างๆนะเสื้อผงเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าเต็มเรายังไม่ได้เก็บอะไรเข้าที่นะทุกคนเพราะว่าเป็นวันแรกเป็นคืนแรกนะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะก็มีผ้าเช็ดมือนะคะที่เราเอามาวางแล้วก็มีสบงเอ่ยมีสบู่ล้างมือนะคะ ซึ่งเวลาขับรถเนี่ยเราแน่นอนว่าเราจะต้องเก็บเข้าไปข้างในให้เรียบร้อยมีสบู่ล้างมือ แล้วก็วิธีการใช้ห้องส้วมบอกหน่อยนิดนึงเนาะเวลาที่เราเปิดฝาชักโครกไปแล้วอ่ะเปิดแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่ต้องไปล้างมือ แล้วก็เราจะต้องเปิดตรงนี้ทุกคนตรงนี้คือเวลาที่ฝาชักโครกมันจะเปิดนะ ข้างในมันก็จะเปิด แบบนี้มันก็เวลาเราจะทำธุระเราต้องเปิดมาฝั่งนี้แล้วเวลาเราทำธุระเสร็จทุกคนเราจะต้องกดตัวนี้นะ กดให้น้ำมันทำความสะอาดแบบฉี่เราที่มันกระเด็นในโถส้วมอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำความอ่ะลืมลืมปิดฝาเมื่อกี้ก็ปิดฝาแล้วก็กดน้ำพอเราใช้เสร็จแล้วก็ปิด เพื่อไม่ให้กลิ่นมันออกมานี่คือการใช้ห้องน้ำในรถบ้านนะทุกคนเนาะห้องน้ำมันแคบไปนิดนึงแต่มันก็ มันก็สมส่วนสำหรับรถบ้านนั่นเองนะคะเดี๋ยวขอตัวล้างมือแป๊บหนึ่ง น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เออน้ำเย็นเจี๊ยบ
ยังไม่ได้เปิดเครื่องทำความร้อนนะสิ
อืม น้ำเย็นเจี๊ยบเช็ดมือให้เรียบร้อยแล้ว
Nakki on sama.
ทำทำหมูกระทะนะคะ ทุกคนก็เป็นหมูดาด หมูดาดกระทะนั่นเอง แล้วก็แม่เมื่อกี้ตอกไข่ลงไปด้วย แล้วเราก็มีผัก วันนี้ผักกาดขาว แล้วมีอะไรอีกพี่เพลง
ก็
มี
Porkkana.
มีแครอทแล้วก็มีขึ้นช่าย แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ลงไป นักกี้ลงไป เพื่อเพิ่มความเยอะให้กับหมูของเรานะคะ
No mun.
อื
โอเค
มกระทะเราเล็กเป็นนิดนึงค่ะทุกคนเนาะ ผักเสร็จแล้วเนื้อเมื่อกี้สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตักเนื้อใส่มาเอาเนื้อมา
นอกจากในรถบ้านเราจะสามารถนอนใช้ห้องน้ำอาบน้ำในรถบ้านแล้ว เราก็ยังทำหมูกระทะกินในรถบ้านได้ด้วยค่ะทุกคนก็ประยุกต์เอานะคะสำหรับน้องตูลี่ตอนนี้ก็ติดกินหมูกระทะไปกับแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะคะที่ควรรู้ก็คือในระหว่างที่เราเดินทางโดยการใช้รถบ้านนั้นเมื่อเวลาที่รถขับนะคะอ่าผู้โดยสารทุกคนนะคะก็จะต้องนั่งตรงตำแหน่งที่มีเข็มขัดนิรภัยคาดอยู่ค่ะทุกคนเราจะไม่สามารถไปนอนเล่นบนเตียงนอนได้ไปนอนดูทีวีได้แล้วเราจะไม่สามารถไปเข้าห้องส้วมได้นะคะในระหว่างที่รถขับอยู่เนาะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะในระหว่างการเดินทางทริปเที่ยวภาคเหนือของพวกเรานั้นนะคะก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่มีความประทับใจมากๆนะคะตลอดระยะทางเราได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปกติค่ะทุกคนเนื่องจากในฤดูหนาวที่ประเทศฟินแลนด์นั้นการขับรถขับเรือขับราการใช้ถนนนั้นถือว่าค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวค่ะใครที่ไม่มีความชำนาญในการขับรถนะคะก็จะทำให้การขับรถนั้นค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวต้องฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่อยากมาเที่ยวฟินแลนด์ในหน้าหนาวเนาะก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะหิมะสวยก็จริงนะคะแต่การจราจรนั้นค่อนข้างลำบากมากๆค่ะทุกคนในรูปภาพตอนนี้พ่อตูลี่ก็กำลังแซงนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็นั่งเบรกแทนคุณพ่อไปด้วยนะถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงเวลาที่รถขับเนี่ยก็คือจะเสียงค่อนข้างดังมากๆค่ะทุกคน
Joo, varo. No. อืม <laughs> เอาไปเพลงหาย ถึงบ้านแล้ว โอ้ย
Tuo autotie on ihan
อืม No niin.
Kiitos kaikille.
Semmonen retki.
เยอะ
Katsotaanko kilometrit vielä.
ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะทุกคนเนาะ ตอนนี้เวลาก็ ห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงกับอีกสิบนาที โอ้ จบทริปไปอีกหนึ่งทริปค่ะทุกคนสำหรับทริปรถบ้านของพวกเรา ก็ตอนนี้เราก็ทยอยเอาของนะคะ ออกจากรถบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาทำความสะอาดค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีลูกค้านะคะมา เช่านะคะ เราก็จะได้ส่งรถให้ลูกค้ารายต่อไปได้เลยนะคะ ตู้เล Hi guys, thank you for watching ก่อนลูก
Hi guys, thank you for watching, watching, and the day home. And bye bye. I love you.
ดินว่าวอ่ะเนาะ ลงมาแท็บเล็ตปิดก่อนลูกปาถึงบ้านแล้ว มาค่ะทุกคน เก็บของทยอยออกไป ก็หลายชิ้นแล้วนะคะ มาดู <laughs> กับคงกับข้าวเราค่ะทุกคน ห้าวันสี่คืน อ้อยเหลือกลับมาเพียบนะคะ ก็ไวน์คุณแม่ยังไม่ได้เปิดขวดเลยนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นน้ำจงน้ำจิ้มหรือว่าซอสต่างๆ ก็ใช้ได้นานอยู่นะคะ ไส้กงไส้กรอกก็เหลือ ก็เดี๋ยวเราคงจะเก็บไว้กินเย็นนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ อาหารแห้งนะคะ อ่า พวกพาสต้าต่างๆ แล้วก็มามงมาม่าก็ยังเหลืออยู่ สองสามห่อเนาะ แล้วก็เราก็จะ จะ จะ จะทยอยเก็บของพวกนี้ออกนะคะ ขนมปัง แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ เส้นสปาเกตตี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ต้มอะไรเลยค่ะทุกคน <laughs> เราก็ไม่ได้กินเยอะอะไรนะคะ ก็รวมๆสรุปทริปนี้ก็ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่าเราใช้จ่ายหมดไปเท่าไหร่สำหรับการไปเที่ยวรถบ้านของตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่ได้เช่ารถบ้านแล้วเราจ่ายแค่ค่าอาหารเนี่ยมันจะหมดเท่าไหร่ จานชามช้อนตัวนี้สกปรกนะคะ
Tämä on tällaistako tarkoitit?
ข้างล่าง อยู่ออตตะหวานสิเต็น เดี๋ยวจะเก็บของอาหารใส่ถุงต่างๆนะคะ เอาตัสไหลได้ อยู่
Timo Roosa ไทยฟินต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากท้ายไปด้วยเมื่อเรากลับถึงบ้านแล้ว สภาพหิมะตกนะคะ คลิปนี้ก็เป็นน้องตูลี่นะคะ <laughs> เล่นบนหิมะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ